คุณทำบุญมากแค่ไหน คุณอยากหนีนรกไหม คำตอบอยู่ที่ สาม ข้อนี้ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกไว้ ข้อแรก ไม่ประมาท ระลึกถึงความตาย ข้อ สอง ยึดมั่นพระรัตนตรัย และข้อ สาม รักษา ศีลห้าให้บริสุทธิ์ แค่นี้คุณก็ปิดประตูอบายภูมิได้แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่อันตรายกว่าบาป คือจิตสุดท้ายที่ผูกพัน แม้แต่พระที่มีคุณธรรมสูงส่งก็ยังพลาดมาแล้ว นี่คือเรื่องราวของพระติสสะ พระผู้มีบารมีถึงขั้นไปสวรรค์ชั้นดุสิต แต่เมื่อท่านอาพาธและห่วงจีวรผืนใหม่ที่สวยงาม จิตสุดท้ายของท่านกลับติดอยู่ที่ผ้านั้น ผลคือท่านไม่ได้ไปดุสิต แต่ไปเกิดเป็นเล็นตัวเล็กๆ สิงอยู่ในรอยพับจีวรผืนนั้นเป็นเวลาเจ็ดวัน ก่อนจะสิ้นอายุไขและไปสวรรค์ตามบุญบารมีเดิม อุทาหรณ์นี้สอนว่า การปล่อยวางสำคัญที่สุด และที่สำคัญกว่านั้น ทรัพย์ของสงฆ์คือของที่ห้ามแตะต้อง ญาติโยมใดนำไป ถือว่าลักของสงฆ์โทษคืออเวจีมหานรก แม้เป็นของเล็กน้อย ดังนั้น การหนีนรกไม่ใช่แค่ศีลห้า แต่คือการฝึกจิตให้ปล่อยวางตลอดเวลาโดยเฉพาะก่อนตาย มรณานุสติคือทางออกที่ดีที่สุด แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก และตามไปฟังธรรมะเต็มๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ